ทุกคนครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ jungleadventure ทุกคนครับเราได้เครื่องดื่มแล้ว ได้กาแฟลาเต้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูในส่วนของห้องพักกันบ้างว่าเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้นะครับเราไปกินอาหารข้างหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ครับเราจะพาทุกคนไปดูครับว่าเครื่องเล่นที่นี่ครับมีอะไรน่าสนุกสนุกกันบ้างครับ มีเยอะมากๆเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู แล้วก็จะเล่นให้ดูด้วย โกคาร์ท นี่ไงอันนี้เปล่า ทุกคนครับ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะ เริ่มเล่นเครื่องเล่นกันแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นเราไปซื้อบัตรกันก่อน เครื่องเล่นน่าสนุกมากเลย ทุกคนเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ด้วยเราจะเล่นทุกอย่างเลย ทุกคนครับและเครื่องเล่นแรกของเราวันนี้นะครับ เราจะเล่นอันนี้ ชื่ออะไรอ่ะ
Surf
เออชื่อ Surf โอเค เราเข้าไปเล่นกันดีกว่าครับผมเขามีพี่ staff สอนด้วยนะครับผมครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ทุกคนครับ ครั้งแรกครับพี่เขาบอกว่าให้เราลองเล่นแบบนอนก่อนนะครับ ดูกันว่าเป็นยังไง ทุกคนครับสนุกมากครับผมครั้งแรกที่เล่นเลยครับและเดี๋ยวเราจะไปเล่นอย่างอื่นต่อครับผมตามไปดูเลยครับว่าอย่างอื่นจะเป็นอะไรครับต่อไป ไปกันครับทุกคนต่อไป เป็นสไลเดอร์ครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นข้างบนหอคอย ดูจากข้างล่างมาดูเหมือนไม่สูงนะแต่มองลงไปสิ สูงมาก ทุกคนครับแต่บนนี้สูงมากเหมือนกันนะเมื่อกี้เราเล่นไปแล้วรอบหนึ่งเราจะเล่นอีกรอบหนึ่ง ดูแล้วเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่พอลงไปมันมีช่วงจังหวะที่วืบ เสียว ทุกคนครับคลิปนี้เรายังไม่ได้ทักทายกันเลยครับ นี่พี่แบงค์อรรถรสเลอร์ครับฝั่งไหนฝั่งไหน
เห็นหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ เราลงลิงก์ไว้ที่นี่นะ
ค่ะ
ไปตามได้เลยครับอรรถรสเลอร์ครับ
อิดมาก อะไรคืออิด แล้วอันนั้นอย่างได้ค่ะแล้ว
มอนคืออะไรหนึ่ง
แล้วอย่างลม
อันนี้ เบรกคืออะไรยังไงตรงไหนครับ
เดี๋ยวผมอธิบายให้เนาะ
ครับ
Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
ดู แป๊บเดียวเองครับ
This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not
ทุก คนสนุกมากหัวฟูหัวยุ่งหมด
a Christmas.
เลย
This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died.
ทุกคนเราใส่ safety ก่อน
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
ทุกคนครับ ทุกคนครับและนี่คือชุดในการเล่น zipline ของเรา ชุดพร้อมแล้ว
Too much joy, couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.
เอ้ย
Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This Not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
สูงมาก อันนี้น้องชื่ออะไรครับ
เอาละหวันเอาละหวัน
นั่งลงก่อนเลย โอเคยกขาขึ้น
ผมถือจับอย่างนี้ถูกแล้วเนาะ
ได้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมจะดึงพี่ไว้อยู่
อ๋อโอเคครับ
โอเค
เฮีย
โอเค
โอเคครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
1 2
ขอบคุณครับ
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas.
ทุกคนครับ zipline ที่นี่นะครับมี 4 เส้นครับ เราเล่นมาแล้ว 3 เส้นนะครับ แล้วนี่ข้างหลังเรานะครับ จะเป็นเส้นสุดท้ายของวันนี้นะครับผมของ zipline วันนี้ครับ สนุกมากทุกคนครับ ถ้าได้มานะครับ ถ้าได้มาเที่ยวแถวนี้นะครับ หางดงครับ มาเลยครับผมคุ้มมากๆ สนุกมาก
My stocking's filled with acid. Am I dreaming?
อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
Just happened? This is not
Quick jump
a Christmas. This is not
อ๋อเดี๋ยวเราต้อง
a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not
ทุกคนครับลงมาจาก zipline แล้วครับผมสนุกมากสนุกมากจริงๆครับ ไม่เคยเล่นแบบ zipline อะไรที่แบบว่าสนุกขนาดนี้มาก่อนครับ คือจะบอกว่า zipline ที่นี่ครับมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เลยครับผมแล้วก็แต่ละเส้นนะครับก็ยาวมากเลยครับทั้งนั้นแบบมันสนุกมากเหมือนเราได้นั่ง zipline แบบยาวๆครับแล้วก็บรรยากาศวิวรอบๆอ่ะดีมากสวยมาก แล้วมาถึงตรงนี้นะครับผมใครที่กำลังดูอยู่นะครับผมขอ 3 อย่างครับกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วเราจะตามไปเที่ยวกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าครับติดตามกันนะครับว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas.